จังหวัดลพบุรี เมื่อวานนี้เขาบอกว่าเนี่ยมีข่าวเขาบอกว่าพลทหารหายตัวออกจากค่ายนาน สิบแปด วัน ถอดชุดเครื่องแบบทิ้งโทรศัพท์ไว้ในป่า หายตัวไปนะครับคนเดือดร้อนก็คือแม่แม่ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าช่วยตามหาลูกชายหน่อยเป็นห่วงมากไม่ทราบว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรนี่นะครับนางจุฑารัตน์มาดมาดหมายเป็นชาวจังหวัดอ่างทองผู้เป็นแม่เมื่อวานนี้เดินทางเข้าพบตำรวจอยู่ที่โรงพักเมืองลพบุรีเพื่อให้ปากคำกรณีที่ลูกชายชื่อว่าพลทหารพนาเบญจวรหรือนิวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีได้หายออกไปจากค่ายก็คือจากศูนย์ทหารปืนใหญ่โดยมีศูนย์บัญชาการอยู่ที่ตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนี่นะครับผู้สูญหายนะครับพลทหารพนาเบญจวรนี่นะฮะ ผู้เป็นแม่ได้บอกว่าทางต้นสังกัดเนี่ยได้แจ้งแม่ว่าลูกเนี่ยหนีออกจากค่ายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเวลาตีสี่เศษทางหน่วยได้ช่วยกันออกตามหาแต่ว่ายังไม่เจอเจอแต่ชุดเครื่องแบบทหารลูกชายครบชุด และก็โทรศัพท์มือถือสองเครื่องสายชาร์จและก็รองเท้าคอมแบทของลูกเนี่ยถอดกองอยู่ในป่าไผ่หลังค่ายทหาร ซึ่งหายนานเนี่ยบอกว่าได้สิบแปดวันแล้ว แม่เนี่ยปักใจเชื่อว่าถ้าลูกหนีออกจากค่ายจริง นะฮะนะฮะแม่ไม่ปักใจ ว่าลูกเนี่ยหนีออกจากค่ายจริง ถ้าลูกหนีออกจากค่ายลูกจะต้องโทรหาแม่เนื่องจากลูกจะโทรหาแม่ทุกวัน หลังเกิดเหตุแม่กับญาติก็ได้เดินทางมาจากจังหวัดอ่างทองเข้าไปในค่ายทหารเพื่อสอบถามการหายตัวของลูกและก็ไปพบสายชาร์จโทรศัพท์ในตู้ล็อกเกอร์ของลูกนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมก็เอาสายชาร์จเนี่ยกลับมารองมากองรวมกันที่เสื้อผ้าของลูกที่ทางทหารนี่อ้างว่าถอดทิ้งไว้ที่ค่ายทำให้เคลือบแคลงสงสัยว่าลูกอาจจะเกิดอันตรายก็อาจเป็นได้แม่ก็เลยเดินทางไปพบตำรวจขอให้ทางตำรวจเนี่ยนะครับแจ้งให้หน่วยทหารต้นสังกัดเนี่ยเดินทางมาให้ปากคำ
คุยกันทุกวันแล้วก็ มีวันที่สิบเอ็ดนี่แหละ
นะครับเขาก็บอกแบบนี้เอาเดี๋ยวฟังเสียงแม่หน่อย
ที่ลูกไม่ได้โทร
อืม
ไม่ได้โทรวันที่สิบเอ็ด
ก่อนหน้าที่ลูกจะหายตัวไปเนี่ย เราได้ ลูกได้มีการติดต่อมาหาเราไหมครับ?
คุยกันทุกวันแล้วก็มีวันที่สิบเอ็ดนี่แหละ
อืม
ที่ลูกไม่ได้โทร
อืม
ไม่ได้โทรวันที่สิบเอ็ดคือเพื่อนเขาทักไปเฉยๆว่า คือเหมือนว่าลูกหาย ลูกไปบ้านหรือเปล่าแม่ก็เลยบอกว่า ไม่ได้มานะห่วงลูกตอนเนี้ย
อืม
คืออยากให้เร่งให้เร็วที่สุด
อืม
อยากเจอลูกไม่ว่าจะยังไงก็คืออยากได้ลูกคืนนะคะ
อืม
ไม่ว่าลูกจะอยู่ที่ไหนก็ช่าง
นี่แม่นะครับส่วนผู้บังคับบัญชาของทหารที่หายตัวไปเมื่อวานนี้ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับพันโทกฤชพงศ์ภูมิสิริไพบูลย์
สาเหตุขั้นต้นจากการสอบสวนภายในหน่วยครับ
ผู้บังคับการกองพันทหารปืนใหญ่
ก็ทราบว่าได้มีการลักลอบเสพยาเสพติด
ศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับบอกว่าเมื่อวันที่สิบ
ซึ่งตัวน้องพลทหาร
มีนาคมที่ผ่านมาพลทหารพนาเนี่ยได้ลักลอบเสพยาเสพติดประเภทยาบ้าโดยรับยาบ้ามาจากพลทหารนายหนึ่งในราคาเม็ดละห้าสิบบาทเอาไปเสพในสี่เม็ดหลังจากจับได้พลทหารพนาได้เซ็นหนังสือยอมรับถึงการสอบสวนภายในหน่วยจากนั้นทางหน่วยก็ได้ลงโทษนะฮะลงโทษทางวินัยสั่งให้ออกกำลังกายเพื่อเป็นการตักเตือนจากนั้นพฤติกรรมของพลทหารพนาเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มเก็บตัวเงียบไม่สุงสิงกับใครกระทั่งวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณสักตีหนึ่งถึงตีสี่ หลังพลทหารพนาได้ปฏิบัติภารกิจเข้าเวรยามเสร็จสิ้นพลทหารพนาได้เดินไปที่ตู้เก็บของเก็บของของตัวเองและก็ขอซื้อบุหรี่ต่อจากเพื่อนพลทหารที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวหนึ่งซองจำนวนหนึ่งร้อยบาทและก็เดินหลบหนีไปจากกองร้อยซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถสามารถจับภาพได้ชัดเจนว่าอย่างนั้น พันโทกฤตพงศ์ยังบอกอีกว่าหลังจากทราบการหลบหนีของทหารที่ออกจากค่ายก็ได้สั่งการให้กำลังพลเร่งค้นหาพลทหารพนาในพื้นที่อย่างเต็มความสามารถและก็ให้อำนวยความสะดวกให้ญาติพลทหารพนานะครับไปการประสานแจ้งหาความเรื่องเรื่องแจ้งความหาบุคคลสูญหายที่ตำรวจนะครับส่วนระเบียบของกองทัพบกได้ดำเนินการตามขั้นตอนในเรื่องการจำหน่ายทหารขาดหนีราชการเกินสิบห้าวันไปแล้วหลังการสอบสวนเสร็จสิ้นนางจุฑารัตน์ผู้เป็นแม่ยอมรับว่าลูกเคยเสพยาเสพติดมาก่อนหลังจากทราบข่าวลูกชายหายก็ช่วยกันออกตามหาว่าอย่างนั้นโดยตอนนี้ลูกหายไปแล้วสิบแปดวันทางครอบครัวก็ได้บนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอยากจะให้เจอลูกนะฮะหากลูกได้ดูได้เห็นความทุกข์ของแม่และก็ครอบครัวขอให้ออกมาจากที่ซุกซ่อนยอมรับผิดกับทางราชการซึ่งหน่วยก็ยินดีรับปากที่จะทำโทษตามระเบียบลูกหายแบบนี้แต่ว่าลูกหายแบบนี้แม่จะไม่สบายใจว่าอย่างนั้น
อืม